สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับในคลิปนี้อยู่ในเกม GUNbound โดยในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวรถเซตนะครับซึ่งเป็นรถที่มีการโจมตีแบบเลเซอร์แล้วก็รุนแรงมากๆด้วยก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสะดวกปลอดภัยและก็ประหยัดก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมเองเติมผ่านแอดมินที่ Facebook หรือว่า Line ก็ได้หรือว่าจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCH เพื่อเป็นการ support สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ โดยตัวรถ A-Set ในเกม GUNbound นี้นะครับจะมีพลังโจมตีที่สูงมากๆโดยเฉพาะการยิงแบบลูก2ที่มีการยิงเลเซอร์แบบหลายลูกนี่นะครับจะรุนแรงมากๆอย่างไรก็ตามตัวรถเซตนี้นะครับจะมีพลังป้องกันที่ต่ำแต่ว่าตัวรถก็มีเกราะที่เป็นหลอดเลือดสีฟ้าๆนะครับคล้ายๆพวกรถ JD Lightning หรือว่า Mage รถที่แพ้ทางจะมีอยู่4คันก็คือตัวของแมงมุมบูมแมลงเต่าแล้วก็ช้างนะครับ แล้วก็ตัวรถเซตจะไม่ค่อยชอบรถ Mage เท่าไหร่เพราะว่ามันมี ulti ละลายเกราะได้ สำหรับกระสุนลูกหนึ่งของเซตเนี่ยจะมีพลังโจมตีที่ไม่ได้สูงมากนะครับจะเป็นเลเซอร์แค่ลูกเดียวที่เป็นสีเขียว ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้เพื่อเช็คระยะโจมตีซะมากกว่านะครับ โดยหุ่นยนต์ที่ปล่อยเลเซอร์นี้นะครับจะอยู่ด้านบนหัวของรถเซตทำให้ในบางครั้งเมื่อเราตีศัตรูที่อยู่ระยะไกลนี้นะครับมันจะตีไม่ค่อยโดนเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันจะพุ่งผ่านหัวของศัตรูไปนะครับ ในบางครั้งถ้าศัตรูอยู่ไกลต้องหาจุดที่กระสุนเนี่ยตกลงต่ำๆหน่อยนะครับเพื่อให้เลเซอร์เนี่ยยิงโดนไม่จำเป็นว่าตัวเลเซอร์นำทางต้องตกลงที่ศัตรูเสมอไปนะครับ อาจจะยิงให้ตัวกระสุนเนี่ยไปตกด้านหลังศัตรูก็ได้ขอแค่ให้มันอยู่ในวิถีโจมตีของเลเซอร์นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามกระสุนหนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับแต่ว่ากระสุน2เนี่ยตัวเลเซอร์จะยิ่งกระจายถ้าเกิดศัตรูอยู่ไกลนะครับ ทำให้คนที่เล่นรถเซตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบศัตรูที่อยู่ไกลเท่าไหร่เพราะพอตัวเลเซอร์มันกระจายเนี่ยมันไม่โดนศัตรูทุกดอกนะครับ แต่ถ้าในตาไหนได้เจอศัตรูแบบระยะใกล้นะครับตัวเซตก็จะค่อนข้างได้เปรียบเนื่องจากว่าตัวรถที่มีพลังโจมตีสูงแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีเกราะด้วยนะครับ ยิ่งตอนที่มี buff ทอด้วยนะครับตัวพลังโจมตีของเซตเนี่ยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ โดยเราควรเล็งให้ตัวกระสุนเนี่ยไปตกด้านหน้าศัตรูเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เลเซอร์จากลูก2ดอกแรกนี่นะครับจะโดนศัตรูเต็มๆเลย อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเรายิงเบาไปแล้วตัวกระสุนเนี่ยไปตกด้านหน้าศัตรูค่อนข้างห่างเนี่ยก็มีโอกาสทำลายพื้นได้เช่นเดียวกันนะครับศัตรูก็จะเล่นยากขึ้น อีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าก็คือผมชอบเล่นเซตแบบยิงจากขวาไปซ้ายนะครับพอยิงจากซ้ายไปขวาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเลเซอร์ลูก2เนี่ยไม่ค่อยโดนศัตรูเต็มๆสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะครับอย่างด้านซ้ายเนี่ยจะยิงจากขวาไปซ้ายจะเห็นว่าเลเซอร์ดอกแรกเนี่ยโดนศัตรูเต็มๆเลยนะครับ แต่พอยิงจากซ้ายไปขวาแบบคลิปด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าเลเซอร์ดอกแรกเนี่ยเหมือนจะไม่โดนเต็มๆนะครับจะไปโดนที่พื้นซะมากกว่า อันนี้เดี๋ยวก็ลองเล่นแล้วก็ test ดูแล้วกันว่าเป็นอย่างที่ผมคิดไหมนะครับ สำหรับจังหวะในการใช้ไอเทมเบิลเนี่ยก็ควรใช้ตอนที่มี buff ทอนะครับเพราะว่าตัวเซตเนี่ยจะ damage แรงมาก แล้วก็ดูรอบต่อไปด้วยว่ามันจะมี buff อะไรมานะครับอย่างเช่นรอบต่อไปเนี่ยมันมีลมเปลี่ยน ดังนั้นรีบเบิลที่ turn นี้ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนกระสุน SS หรือว่า ulti ของตัวเซตเนี่ยจะมี damage ที่แรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าควรยิงให้ตัวกระสุนนำวิถีเนี่ยลงหัวศัตรูพอดีนะครับ ถ้าไปลงด้านหน้าศัตรูแบบลูก2นี้นะครับมันจะลงพื้นหมดเลยเพราะว่าตัวเลเซอร์มันเป็นแบบเส้นตรงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เป็นเซตด้วยกันเองนะครับแนะนำว่า turn แรกเนี่ยถ้าเรามั่นใจเรื่องระยะกด ulti ไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดมันโดนเต็มๆเนี่ยเลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ และถ้าสมมติว่า turn ของเรารอบถัดไปมันมี buff มาอย่างเช่น buff ทอ buff โซล่าหรือว่า buff สายฟ้านี่นะครับเราอาจจะเบิ้ลแล้วก็ตายได้เลยนะฮะ แต่ถ้าไม่ buff ก็ลองยิงปกติสักรอบหนึ่งนะครับแล้วค่อยเบิ้ลในรอบถัดไปเพื่อให้ตัวศัตรูเนี่ยตายพอดีเลยนะครับ แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าการสุ่มของเกมด้วยว่าใครได้ยิงก่อนนะครับแล้วก็อยู่ที่จังหวะของแต่ละคนด้วย อย่างอันนี้เขาเบิ้ลกลับมาเราไม่น่าตายอยู่แล้วนะครับและปรากฏว่าเขาเบิ้ลไม่ได้โดนเต็มๆด้วย แล้วจะเห็นว่ารอบนี้เรายิงลูกสองปกติไปก่อนก็ได้เพราะว่า delay เราได้เปรียบ แล้วค่อยเบิ้ลปิดท้ายนะครับ ในรอบนี้มาลองเล่นกับศัตรูที่เป็นรถ mage กันบ้างนะครับซึ่งปกติแล้วเซตจะไม่ค่อยชอบเพราะว่า mage มี ulti ที่สามารถละลายเกราะได้นะครับ แต่พอดีคู่ต่อสู้ผมเนี่ยไม่ได้ละลายเกราะในรอบแรกนะครับเขาได้ยิงธรรมดามาเช็คระยะก่อน ซึ่งถ้าเรามั่นใจระยะการยิงก็กด ulti ไปก่อนเลยในรอบแรกนะครับ จะเห็นว่าใน turn นี้มี buff สายฟ้าขึ้นมาด้านหน้านะครับแล้วก็ turn ถัดไปก็มีทอด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองใช้เบิ้ลในรอบนี้เลยเพื่อดูซิว่ามันน่าจะตายไหมนะครับ ปรากฏว่ารถ mage นี่เกือบตายเลยนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราใส่ของต่างๆพวกอวตารเนี่ยที่มี stat โจมตีก็น่าจะทำให้ตายได้นะครับ ซึ่งศัตรูคงมองว่าในรอบถัดไปก็คงต้องตายอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยเบิ้ลใส่เราในตอนที่มี buff ทออยู่เกือบตายเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นไกด์การเล่นรถ A-Set ในเกม Gunbound นะครับก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ